ก็คือนี่เลยค่ะ รถที่อยากจะแนะนำวันนี้เห็นไหม สีเทาเท่ๆ เป็นนิสสัน นาวาร่าแรงจัดประหยัดคุ้ม มาดูให้ไวนะคะ ก่อนหลุดมือเลยจะบอกให้ คันนี้เป็นนาวาร่าปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ลุยได้ทุกทาง แรงได้ทุกงานเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้พร้อมออกตัวให้คุณได้เดินทางอย่างลุยกันเลยค่ะ ทุกที่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ นิสสัน นาวาร่านะคะ Black Edition นะคะ ตัว สองจุดสาม ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สวยมากเลยค่ะ
ซึ่งคันนี้นะคะไม่ได้มีดีแค่สวย แต่ขอบอกว่าโคตรใหม่เลยอะแบบเหมือนได้น้องๆป้ายแดงเลย รู้ไหมใหม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่คะ
สาม สามพันกิโล สามพันหกร้อยกิโลเองทุกคนเพราะที่นี่คอนเซปต์เราคือ
โอ้
หารถใหม่
รถ
ไม่น้อย เน้นคุณภาพ ไม่เน้นราคา มาหาเราได้ที่ Ck18 Autocars นะคะ ตามมาดูข้างในกันค่ะ มาเลยค่ะ โอ้โห ใหม่มากพลาสติกแทบจะอยู่ทุกจุดเลยทุกคน นี่ค่ะ อ่า เป็น push start นะคะ ตัวนี้เปิดมาก็หอมกลิ่นใหม่แล้วค่ะ ด้วยกุญแจ ว้าว กุญแจน่ารักจังเลยอ่ะ อ่า นี่ค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ อย่างที่เอ่อเมื่อกี้แจ้งก็คือไมล์ สามพันหกร้อย กิโลนะคะ โฟกัสที่เลขไมล์เลยค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นไงคะ
นี่เลยค่ะ
ระบบเปิดปิดไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ และก็กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ
ปุ่ม Push Start ค่ะ
โอ้โห เครื่องนี่เบานิ่มเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
นี่
ใหม่มากเลยค่ะ
ใหม่มากเลยอ่ะ ใช่ อยากให้ อยากให้ทุกคนที่หาอยู่นะคะ นิสสันนาวาร่ารีบเข้ามาดูคันนี้นะคะ ก่อนหลุดมือไปนะคะ และบอกเลยว่าข้างในจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะคะ แอร์ออโต้ และยังมีแอร์หลังด้วยนะคะ อ่า พวงมาลัย Cruise Control ค่ะ
ค่ะ ตามไปดูด้านหลังเลยค่ะ
โอ้ ว้าว นี่พี่เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะ รถเข้ามายังไม่ได้ดูเลย เปิดมานี่ถึงกับว้าวเลย ทุกคน พลาสติกใหม่มาก ทั้งหัวหมอนและเบาะนั่ง ใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วนะคะ บอกเลย คันนี้คือโคตรของโคตรแบบใหม่ของมือสองอ่ะ อ่า นี่เลยค่ะ สภาพสวยกริบค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับอ่าลายไฟเบอร์เขานะคะ แล้วก็ตราสัญลักษณ์นิสสันนะคะ มีกล้องอยู่ข้างใต้นี้นะ
ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ใช่ เป็นไฟนี่เลยค่ะ ตัวไฟก็ออกแบบมาเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะคะ Quad Eye Quad Eye เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก้อนน้ำแข็งนะจ๊ะทุกคน อ่า ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาดูเลยค่ะโป่งซุ้มล้อเขาก็ติดมาสมกับเป็นรถที่
แม็กก็สวยค่ะ ตัวนี้แม็กสิบแปดนิ้วนะคะ
อืม โอ้แม็กแปดนิ้วใหม่กิ๊บเลยอะตำหนิอะไรยังไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ลาย Black Edition นะคะ
Black Edition ค่ะ
มาค่ะดูที่ไฟท้ายนะคะ ส่วนไฟท้ายของเรานะคะ ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันค่ะ ยังมีกล้องหลังด้วยนะคะ อ่านี่ค่ะ
เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ
สีนี้คือสีออก เอ่อ เหมือนสีเทาๆเนาะ
สวยมากเลยค่ะ คันนี้ชุดแต่งมาพร้อมเลยค่ะ ชุดแต่ง Black Edition
ใช่ค่ะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ ด้านข้างฝั่งคนนั่งนะคะ ก็ใหม่ทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดกระโปรงห้องเครื่องมาปุ๊บก็ถึงกับว้าวอีกครั้งค่ะ ว้าวไปสามรอบเลยจ้ะ เพราะว่าห้องใหม่มากอะเครื่องใหม่สะอาดกริบและยังไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ดูรอยอาร์ตนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่ทรงกลมบล็อกอ่ารอย marking ส่วนใหญ่นะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยค่ะ เป็นรอยเอ่อ marking จุดสีแต้มทุกจุดเลยค่ะ อย่างมองลึกๆเข้าไปก็เห็นนะคะเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ สวยเนียบทั้งภายในและภายนอกห้องเครื่องใหม่กริบอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าใครสนใจหาอยู่นะคะ ก็อยากให้รีบมาดูของเราอยู่ที่งามวงวาน สี่สิบสาม แยกสองขีดสิบแปดนะคะ นาวาร่าพร้อมลุยราคานี้เลยค่ะ หาไม่ได้บ่อยนะคะ มาดูก่อนตัดสินใจค่ะ รถสวยสภาพแน่นๆ ราคาสุดโดน รีบจัดก่อนหายค่ะ
ค่ะ สนใจนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ หก นะคะ
ใช่ค่ะแล้ว location ของที่ร้าน Ck18 Autocars อยู่ที่งามวงวาน สี่สิบสาม
แยกสองขีดสิบแปด
แยกสองขีดสิบแปดนะคะ หาไม่ยากเลย แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ